ซึ่งไอ้คนบางประเภทประเภทเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันระเบิดแล้วมันก็แบบ เลอะแล้วมันก็ไม่เช็ด มึงนะมึงนะกูเล็งไว้แล้วนะมึงทำแล้วนะ ไอ้เราเป็นคนไม่สนใจแอลกอฮอล์แล้วไอ้เราก็ นี่เลยนี่เลย ไม่เอาเหรอ ขอห้าแก้ว <laughs> เหตุการณ์วันนั้นน่ะก็คือ
You came to party tonight, put your hands up. Benita in the house.
จนเราลุกตอนที่เราลุกจากบาร์เท่านั้นแหละ ปุ๊บ ปึ้งเหมือนเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่ไปคุยได้ง่ายๆ ทีนี้พอถึงเวลาพักผมปุ๊บ ก็ไปส่องแอบส่องดู เฮ้ยอยู่เว้ย manager อยู่ในห้องไอ้ทีนี้เราก็ หายใจลึกๆเตรียมเตรียมน้ำในใจหนึ่งสองสามเตรียมมาแล้วสคริปต์เตรียมมาแล้วเคาะไป ป๊อกป๊อกป๊อก ก็ได้ยินเสียงมาไกล come in ตอนนั้นแบบคิดในใจเน็ตเอ้ย เป็นไงอ่ะ ซ่าดีนักเอาไงล่ะทีนี้ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง Super Net ครับกับรายการที่ชื่อว่าครั้งหนึ่งผมเคย กับ part ที่สองนะครับต่อจาก อี พี เมื่อกี้นะครับครั้งหนึ่งผมเคยเป็นวัยรุ่นอเมริกาทีนี้ทุกคน อี พี เมื่อกี้ผมพูดเรื่องตอนที่ผมเตรียมตัวเริ่มจากศูนย์เลยคือพูดอังกฤษไม่ได้เลยแล้วก็พยายามหาหนทางขวนขวายและ อี พี นี้ครับผมก็เลยมาคิดว่าเอ้ย อี พี นี้ part ที่ผมจะมาเล่านะครับผมจะเล่าเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับเมืองที่ผมอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเมืองนี้ผมไปไหนและงานที่ผมทำ เป็นยังไงบ้างทีนี้ทุกคนต้องพูดก่อนไอ้เมืองที่ผมอยู่นะครับชื่อว่าเมืองวิสคอนซินเดลซึ่งไอ้เมืองวิสคอนซินเดลนี่ครับ การคมนาคมในเมืองนี้ครับมันไม่ได้เหมือนที่ผมคิดไว้เหมือนที่ผมดูในหนังฮอลลีวูด เพราะมันไม่ใช่เมืองใหญ่ มันไม่ได้มีรถไฟใต้ดินมันไม่ได้มี subway มันไม่ได้มีนั่นนี่ การคมนาคมสาธารณะเดียวในเมืองนี้ที่มีก็คือแท็กซี่ซึ่งเป็นแท็กซี่ที่ค่อนข้างล้าสมัยแล้วกันและการไปแท็กซี่ของที่นี่ครับจะต้องโทรนัดให้แท็กซี่มารับและถ้าไปคนเดียวค่อนข้างแพงเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะไปแท็กซี่นี่ครับจะต้องเป็นการหารกันเป็นกลุ่มถึงจะโอเค พูดถึงการที่ผมมาอยู่เมืองนี้ครั้งแรกก่อนตอนที่ผมมาถึงปุ๊บ อ่ะผมก็เห็นเมืองแล้วว่าเมืองนี้มันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผมดูในหนังมันไม่ได้เป็นแบบมีตึกใหญ่ๆโอ้โหมีเทคโนโลยีมีการคมนาคมที่แบบว้าวเหมือนที่ผมคิด เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองแบบเหมือนต่างจังหวัดบ้านเราถ้าเป็นบ้านเราประเทศไทยก็อาจจะเป็นเหมือนต่างจังหวัด ก็เป็นแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่มันดูแบบว้าวมากอ่ะสำหรับคนไทยทั่วไปเหมือนเราเนี่ยเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวมากอ่ะทีนี้ผมก็ ไม่ได้ลดความคาดหวังตรงนั้นไปผมก็เอ้ยไม่เป็นไรมันก็อาจจะมีอะไรที่มันน่าสนใจที่มันน่าค้นหามากกว่าที่เราคิดก็ได้เออผมก็คิดอย่างนี้นะวันแรกมาผมก็เอ้ยก็ขนของเข้าหอพักซึ่งหอพักที่ผมอยู่ผมก็จะอยู่กันสี่คนมันจะเป็นห้องเช่าแล้วก็จะมีเตียงสองชั้นนะสองฝั่งฝั่งละสองคนฝั่งละสองเตียงเนาะสองชั้นก็จะอยู่ในห้องนั้นสี่คนนะซึ่งทั้งหมดที่อยู่ด้วยกันก็จะเป็นคนไทยทั้งหมดเพราะเราได้รู้จักพี่คนหนึ่งอ่าชื่อว่าพี่มอสอ่าอุ้ยอักษรย่อดีกว่าพี่มอม้าเราได้คุยกับพี่มอพี่มอก็แนะนำว่าเอ้ยอยู่กับคนไทยดีกว่ามันเรื่องของวัฒนธรรมความระเบียบเรียบร้อยเรื่องของการทำอาหารอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสะดวกสบายมากกว่าเออแล้วก็โอเคอยู่กันคนไทยดีกว่าก็อยู่กับคนไทยสี่คนในห้องนี้ทีนี้การที่มาครั้งแรกเนี่ยผมก็สำรวจเมืองไปอันดับแรกก่อนก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็เข้าไป downtown downtown ก็เหมือนเป็นตัวเมืองหลักของเมืองนั้นเราก็ได้เข้าไปไปดูร้านอาหารไปดูเมืองนั่นนี่มีอะไรบ้างที่น่าสนใจหน้าตาวันแรกก็ยังสดชื่นก็ยังสนุกอยู่ก็ยัง happy อยู่เอ้ยมาอเมริกาก็มีถ่ายรูปอ่าเดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูนะอ่าแล้วก็ไปกินอาหารไปหาอะไรกินแล้วก็นัดกันเอ้ยไปกินนั่นนี่นั่นนี่กันแล้วก็สั่งมีเบียร์มาด้วยเออตอนนั้นก็ยังหน้าตาแบบโอ้สดชื่นทุกคนพอจะจินตนาการออกใช่ไหมครับของชายหนุ่มที่เพิ่งมาอเมริกาครั้งแรกแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเขาจะพบเจออะไรบ้างหน้าตาก็คง happy แบบนี้แหละครับอ่าก็กินกันก็ happy enjoy กันถ่ายรูปสนุกปุ๊บพอตอนเช็คบิลอย่างที่เรารู้ใช่ไหมครับว่าการมาอเมริกาเนี่ยวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งในการกินอาหารเนี่ยครับคือเราจะต้องมีการจ่ายทิปเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องจ่ายเท่าไหร่วะแบบบางทีเรารู้สึกเสียดายที่จะจ่ายทิปไปเนี่ยทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องจ่ายเท่าไหร่วะจ่ายน้อยไปเขาจะว่าหรือเปล่าเพราะเราเคยไปอ่านในพันทิปว่าเฮ้ยมีคนไม่จ่ายทิปอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจวัฒนธรรมแล้วไม่จ่ายทิปแล้วเคยโดนเด็กเสิร์ฟว่าด้วยเราก็แบบมีความกังวลว่าเฮ้ยเฮ้ยแล้วกูต้องจ่ายเท่าไหร่วะเนี่ยกูต้องจ่ายเท่าไหร่วะแล้วกูจะโดนว่าไหมแล้วกูแบบผมก็เลยตัดใจว่าเอ้ยถามเลยดีกว่าเราไม่รู้นี่เขาก็เข้าใจแล้วว่าเอ้ยเราไม่ได้มีวัฒนธรรมตัวนี้ผมก็เลยถามเขาจำไม่ได้ตอนนั้นเขาบอกว่าจ่ายประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของยอด total ทั้งหมดของรายการอาหารมั้งเออผมก็โอเคคิดเป็นเงินกี่ดอลลาร์เขาก็บอกเราเราก็จ่ายไปในทิปไปอ่าเราจ่ายเสร็จปุ๊บเราก็เสร็จสรรพซึ่งคำนวณมื้ออาหารมาแล้วครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ดอลลาร์ต่อมื้อเราเนี่ยถ้ามาคำนวณแล้วเราจะเงินเหลือไม่พอนะที่จะ cover กับค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายมาเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้ส่วนใหญ่แล้วครับอาหารที่นั่นนะมันจะแพงกว่าบ้านเราประมาณเท่าตัวสมมุติเนื้อบ้านเราตอนนั้นอ่ะอาจจะเป็นเนื้อหมูกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบนะกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบอยู่ที่นั่นก็จะกิโลละสามร้อย สามร้อยกว่าสามร้อยต้นๆซึ่งมันก็จะแพงประมาณเท่าตัวแต่ มันก็ไม่ได้แพงมากเมื่อเทียบกับรายได้ ซึ่งต่างจากบ้านเราประมาณ สิบ เท่า แต่ค่าอาหารต้นทุนวัตถุดิบต่างกับเราแค่เท่าตัว ซึ่งมันก็ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับรายได้ ซึ่งทีนี้ถ้าเราประกอบมื้ออาหารและซื้อของพวกนี้มาทำอาหาร ซึ่งผมคำนวณแล้วแล้วว่าเฮ้ยมันจะประหยัดได้เยอะ อ่ามันจะประหยัดได้เยอะมันก็จะตกมื้อละประมาณสัก หกสิบ เจ็ดสิบ ต่อมื้อก็ไม่แพง เมนูบ่อยที่ผมทำสุดนะครับอยู่นั่นนะผมจะซื้อพวกวัตถุดิบที่เป็นเนื้ออ่าเพราะหนึ่งละมันคุ้มค่าที่สุดแล้วก็เป็นเนื้อบดเนี่ยมันจะเป็นแท่งยาวๆนี้นะเราก็ซื้อตุนมาใช้เป็นอาทิตย์หนึ่งถือว่าช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ว่าปลดล็อก skill เชฟมือทองเลยทีเดียวอ่า หลายๆเมนูที่เราไม่เคยทำเราก็ได้ลองทำตอนนั้นเราก็ได้ทำกินเองเพราะว่ามันจะช่วยประหยัด save cost ซึ่งเวลาที่ทำอาหารนะครับเราก็จะทำเผื่อตอนเช้าที่เราจะใส่กล่องไปกินในที่ทำงานได้ด้วยอ่า ซึ่งหน้าตากล่องอาหารแต่ละวันนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบใส่กล่องแบบนี้ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากวันแรกก็เหมือนแบบทั่วๆไปเลยแล้วก็ซื้อของซื้ออะไรซื้ออาหารแล้วก็เดินกลับก็ไม่ได้เรียกแท็กซี่แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องเรียกยังไงแล้วก็คุยไม่ถูกคุยไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้วิธีนี้ครับเดินขอพลุงพลังกลับมาแบบนี้ก็ไม่มีอะไรก็ยัง happy อยู่ตอนนั้นโอ้โหมันก็แบบแบบนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากก็ชิวๆจนกระทั่งทีนี้เริ่มเข้า part การทำงานแล้วงานที่ผมทำนะชื่อว่างานว่า lifeguard lifeguard ก็คือเหมือน Security เหมือนคนดูแลความปลอดภัยในสวนน้ำเนี่ยก็คือแต่ละจุดเนี่ยมันจะมี lifeguard ประจำสถานที่เครื่องเล่นแต่ละจุด lifeguard ที่ประจำแต่ละจุดนั้นนะก็จะต้องดูแลความปลอดภัยของที่นั่นเวลามีเหตุอะไร lifeguard ก็ต้องเข้าไปชาร์จเข้าไปดูแลอ่าและก็ติดต่อกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องอ่าหรือ เวลาที่มีคนมาเล่นเครื่องเล่นนะ lifeguard ก็จะต้องจัดความระเบียบว่าเฮ้ยต่อคิวนะต่อคิวนะใครไม่ต่อคิว lifeguard ก็จะต้องจัดการดูแลให้ได้ถ้าเด็กดื้อหน่อย ปวดหัวแน่ปวดหัว ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นจุดประจำจุดของ lifeguard ประมาณสักโซนละ ห้าถึงเจ็ด จุดการทำงานของผมนะครับเราจะแบ่งจุดแต่ละโซนเนี่ย โซนจุดละ สี่สิบห้า นาทีซึ่งมันก็จะเวียนกันแบบนี้ครับไปจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้าจนถึงจุดสุดท้ายพอจบจุดสุดท้ายปุ๊บ เราก็จะได้พักสี่สิบห้านาทีซึ่งวันหนึ่งเราจะพักอยู่ประมาณสองรอบ ซึ่งรอบไหนที่เราพักนั่นแหละก็จะเป็นเวลาที่เราได้กินข้าวอ่าเราก็จัดเราก็จัดดูดีๆว่าเอ้ยเราจะได้กินข้าวช่วงไหนเราจะรู้เวลาเลยซึ่งในการทำงานช่วงเริ่มแรกอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรมากผมก็ได้เรียนรู้โดยการที่เขาครับจะให้มี partner มาสอนงานเราให้เราก็ไปอยู่กับ partner คนนี้อ่า partner คนนี้เราก็ไปประจำเลยว่า partner คนนี้ครับวันนั้นเขาได้กะจุดไหนเราก็ไปดูอ่าเขาก็จะสอนงานเราว่าเฮ้ยแต่ละจุดเนี่ยเครื่องเล่นเนี่ยใช้ยังไงที่ลูกค้ามาเนี่ยเราต้องต้องบอกลูกค้ายังไงบ้างเราจะต้องดูแลความปลอดภัยอะไรเขาผมก็จะได้เวียนไปจุด indoor outdoor ข้างบน outdoor ข้างล่างบ้างก็จะได้เวียนครบทุกเครื่องเล่นเราก็จะรู้แล้วว่าแต่ละเครื่องเล่นอ่ะ ทำงานยังไงอ่าแล้วก็จะมีการใช้ทักษะในการดูแลแต่ละเครื่องเล่นแต่ละจุดยังไงบ้าง อ๋อผมก็รู้แล้วทีนี้จนถึงสัปดาห์ต่อไปผมจะต้องรันงานคนเดียวแล้วพอรันงานคนเดียวเข้าจุดคนเดียวตอนที่มาตอนแรกครับเขาจะให้คน lifeguard คนไหนที่มาถึงจุดเข้างานคนแรกจะได้เลือกจุดตำแหน่งการทำงานกัน ซึ่งตรงนี้แหละเริ่มต้นก็มีปัญหาแล้วไอ้นี่ก็จะเอาจุดนี้ไอ้นี่อยากพักก่อนไอ้นี่เอาพักก่อนใครมาเร็วก่อนก็ได้ก่อนมันก็เลยเกิดการแย่งชิงว่าเฮ้ย เกิดการจ้องแล้วจะถึงเวลาทำงาน supervisor คนที่จะมากระจายจุดทำงานให้เราเนี่ยมาถึงหรือยังไอ้ไหนตาเร็วแบบว่ามันก็จ้องไว้เฮ้ย supervisor มาแล้ววิ่ง ไป ปุ๊บเข้าขอเช็คชื่อเอาตำแหน่งจุดนี้ก่อนมันก็ดีไปอ่า ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากได้ตำแหน่งไหนมันก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกช่วงนั้น เพราะว่าตำแหน่งไหนมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากเพราะยังไงก็จะได้พักสองรอบเท่ากันอยู่ดีอ่าอันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่มันจะไปมีปัญหาตอนช่วงฤดูฝนฤดูหนาวทุกคน มันจะแย่งกันไม่อยากไปอยู่จุดตำแหน่งที่มันต้องอยู่เอาตัวอยู่ในน้ำอ่ะหลายรอบเพราะหรือว่าไม่อยากเอาตัวตัวเองอ่ะไปอยู่จุดที่มันต้องอยู่ในน้ำอ่ะช่วงรอบดึกๆเพราะว่าแม่งโคตรหนาวเลย หนาวมากหนาวแบบ หนาวจะสั่นแหละ มันก็เลยแบบว่าอาจจะมีการแย่งชิงตำแหน่งกันบ้างเล็กน้อยอ้าวแล้วผมทำไงผมมาแรกๆผมก็ ไม่ได้กล้าออกปากออกเสียงมากผมก็ตามตามน้ำเข้าไปก่อนผมก็ดูก่อนว่าเฮ้ยมันทำกันยังไงวะ แล้วมันแย่งกันยังไงผมก็ดูไป ทีนี้พอเริ่มไปสักพักแล้ว ผมก็จะเริ่มเห็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแล้ว ไอ้ช่วงเปลี่ยนจุดสี่สิบห้านาทีอ่ะพอเราต้องมาอยู่จุดจุดสุดท้ายนะ เวลาที่เราจะออกไปพักได้อะมันจะต้องให้คนที่พักก่อนหน้านี้กลับมาอยู่จุดที่หนึ่งก่อนแล้วก็จะไล่วนมาเวียนแบบนี้ เราถึงจะได้พักได้ มันมีคนแอบเนียนเว้ย อันนี้คนแอบเนียนเว้ย วิธีการแอบเนียนของมันก็คือพอมันจะมาพักเนี่ยพอมันจะลงมาพักเนี่ยมันถึงเวลาปุ๊บมันก็อาจจะเลทประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีบ้างเล็กน้อยแล้วก็จะทำเป็นเดินเข้าห้องน้ำอ่าเดินไปเข้าห้องน้ำแม่งเลทมาอีกละห้านาทีแล้วนะเดินเข้าห้องน้ำก็เดินช้าๆเข้าประจำจุดที่หนึ่งไอ้อยู่คนที่อยู่จุดที่หนึ่งก่อนหน้านี้มันก็ต้องมาจุดที่สองใช่ไหม แทนที่มันจะมาจุดที่สองเลยมันก็แอบมีเนียนๆว่าเอ้ยไปขอแวะเข้าห้องน้ำหน่อยเอาแล้วมึงเอาแล้วกูเนี่ยกูเนี่ยอยู่อยู่ในจุดน้ำเนี่ยกูหนาวแล้วกูอยากขึ้นแล้ว มึงอยู่ไหนวะตอนนั้นก็ดูนาฬิกาแบบ เฮีย หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีทำไมมันยังไม่มาวะ มันก็แบบนี้ สายตาเราแอบไปเห็นอ้าวไอ้นี่มึงแวะเข้าห้องน้ำ มึงมึงแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องดูเชิงก่อนว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไงเขาอยู่กันยังไงพอมันวนมาแล้วก็ไปพัก บรรยากาศในห้องพักอ่ะมันก็จะเป็นห้องเหมือนแบบว่าโต๊ะกลางให้นั่งทานอาหารด้วยกันยาวๆแล้วก็จะมีไมโครเวฟอันหนึ่ง ซึ่งไอ้คนบางประเภทประเภทเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันใช้ไมโครเวฟแบบว่าหนึ่งแหละปัญหาที่เจอมันใช้แล้วแบบมันจะมีการแบบว่ามันอุ่นจนมันร้อนแล้วแบบอาหารมันระเบิดแล้วมันก็แบบ เลอะแล้วมันก็ไม่เช็ด เหตุผลของมันก็คือแบบเฮ้ยรีบ มึงนะมึงนะกูเล็งไว้แล้วนะมึงทำแล้วนะ หรือไอ้บางประเภทแบบว่าเอาอาหารที่มันยังไม่ได้ประกอบเอามาทำแม่งอยู่ในไมโครเวฟเหมือนจะทำไข่ตุ๋นหรือทำอะไรอ่ะมันก็ต้องเวฟสามนาทีสิบนาทีซึ่งกูรออุ่นต่อจากมึงเนี่ยตอนไหนมึงจะเสร็จ มักง่ายนะมึงมักง่ายนะเพราะถ้ามันทำอะไรช้าไงเราก็จะต้อง late เวลาเราอีกแล้วก็จะมีเวลากินอาหารแล้วมีเวลา relax น้อยเออ เราก็จะต้องรีบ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 ไปเราก็ถือว่าเอ้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้คิดอะไรมากเนาะถ้าเรามองผ่านๆไปเออมันก็มันก็มีอีกหลาย part ที่มันน่าสนุกแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยทุกคนมันจะมีการจัดงานหนึ่งขึ้นมามันชื่อว่าเหมือนจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันเป็นงานที่แบบว่าเหมือนต้อนรับพนักงานใหม่ของที่นี่ มันก็จะเป็นการที่ว่าเป็นการปาร์ตี้เป็น night party ซึ่งมันก็จะมีอาหารมีอาหารจัดเลี้ยงให้กับพนักงานใหม่ทุกคนแล้วก็จะมีปาร์ตี้เครื่องดื่มเป็นแบบ เป็น island เป็นบาร์อ่าก็จะปาร์ตี้มีทั้งแอลกอฮอล์มีทั้งน้ำโซดาต่างๆที่เราสามารถเลือกได้ไอ้เราเป็นคนไม่สนใจแอลกอฮอล์แล้วไอ้เราก็ นี่เลยนี่เลย ไม่เอาเหรอ ขอห้าแก้ว <laughs> เหตุการณ์วันนั้นน่ะก็คือผมเนี่ย ก็ไปวนเวียนไอ้อยู่ตรงบาร์บาร์เครื่องดื่มเนี่ยอยู่นั่นแหละไอ้เราก็แบบว่าเฮ้ยมองไป background ข้างหลังมันเครื่องดื่มอะไรก็ไม่รู้มันหลากหลายมากเลย ไอ้เราก็ไปนั่งอยู่ตรงบาร์นั้นกินข้าวกินอะไรเสร็จคุยกับเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งอยู่นี่จำได้ว่า คำพูดที่ผมพูดตอนนั้นน่ะ ผมไม่รู้ ว่าเครื่องดื่มมันมีอะไรบ้างนะแต่สิ่งที่ผมบอกว่าผมก็จะไล่ตั้งแต่บนจนลงล่างมาเลย เอาอันนี้ปุ๊บอันที่สองปุ๊บผมก็จะพูดว่า another drink เอามาอีก drink เอามาอีก drink หนึ่งเอามาอีก drink หนึ่งไล่ลงมาจนเหมือนลองเกือบหมดแล้วมั้ง จนสุดท้ายเราก็ไม่รู้สึกอะไรเราก็คิดว่าเฮ้ย มันก็แบบเหมือนแบบ เป็นค็อกเทลเป็นอะไรแบบนี้เฉยมั้งจนเราลุกตอนที่เราลุกจากบาร์เท่านั้นแหละ ปุ๊บ ปึ้งเหมือนแบบว่าแอลกอฮอล์มันวิ่งปุ๊บ มึนๆว่ะ มึนๆว่ะแล้วก็ตกเย็นปุ๊บมันก็จะมีปาร์ตี้มีเล่นคอนเสิร์ตเราก็จะแบบ enjoy ปาร์ตี้ กัน
You came to party tonight, put your hands up. I said put your hands up. And Quinta Infinita in the house.
โอ้ก็สนุกได้เจอเพื่อนใหม่เนี่ยวันนั้นก็จบปาร์ตี้ไปเราก็เดินกลับเราก็ได้รู้จักเอ้ยเริ่มรู้จักคนนั้นเริ่มรู้จักเพื่อนประเทศนี้เริ่มรู้จักเพื่อนคนไทยที่มาอยู่นี่ ที่มาโครงการนี้ด้วยกันที่ทำงานที่เดียวกัน เราก็เริ่มรู้จัก เอ้ย เริ่มมีแบบว่าคนรู้จักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว เราเริ่มสนุกแล้ว ตอนนี้รู้จักคนเยอะเราก็เริ่มสนุกแล้ว เราเป็นพวกที่ชอบแบบว่ารู้จักคนใหม่ๆไปเรื่อยแล้ว ทีนี้ลูปตอนนั้นครับก็จะไม่มีอะไรมากก็คือไปทำงานทำงานเสร็จก็จะมีเวลาว่างช่วงหนึ่งเราก็จะหากิจกรรมนั้นนี่ทำอาจจะไปซื้อของที่ห้าง ไปเดินเล่นตรงนั้นตรงนี้ หรือบางวันเรามีเวลาเยอะหน่อย เราก็จะมีการแอบไปซื้อเครื่องดื่มนะซึ่งที่ที่ผมพักนะเขาห้ามเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามากิน เราก็จะมีแบบว่าหากระเป๋าเป้ใบใหญ่ไปกับจักรยานคู่ใจเราก็ไปแล้วก็ซื้อ และตอนที่เข้าหอมันจะมีการตรวจทุกครั้งมันจะตรวจบัตรต่างๆ ซึ่งเข้มงวดมากที่นี่เราก็จะเนียนๆเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เราจะไปด้วยกัน เราก็ให้มันแบบว่าเดินเข้าไปอยู่ด้านหน้าบังๆกระเป๋าเป้ที่เราใส่ลังเบียร์มา <laughs> ลังขวดเบียร์มา เราก็จะพยายามแบบจูงจักรยานค่อยๆ เดี๋ยวจะมีเสียงเสียงขวดชนกันนะทุกคนกริ๊ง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 ไม่ได้ต้องเนียนๆเข้าไปเสร็จเราก็จะเอ้ยไปอยู่ห้องใครคนไหนคนหนึ่งแล้วก็จะรวมตัวกัน แล้วก็จะกิน เออ แล้วลืมเล่าไปอีกอย่างหนึ่ง เมืองเนี่ยเมืองที่ผมอยู่เนี่ยมันมีเวลาช่วงกลางคืนที่สั้นมากทุกคน ซึ่งตอนแรกผมไม่ชิน เวลาที่พระอาทิตย์ตกนะ มันจะไปมืดช่วงประมาณสองทุ่มนู่นแหละสองทุ่มประมาณทุ่มสองทุ่มอ่ะเฮ้ยสองทุ่มมันจะเหมือนประมาณช่วงห้าหกโมงเย็นที่ประเทศไทยนะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ชิน ทุ่มหนึ่งแล้วผมยังรู้สึกเหมือนบ่ายสี่โมงแบบพระอาทิตย์ยังสว่างจ้าอยู่เลย แล้วก็สว่างพอสองทุ่มพระอาทิตย์ตกใช่ไหม มันจะไปเริ่มสว่างจ้าตอนประมาณตีห้าซึ่งมันจะมีช่วงเวลาตอนคืนนะแค่แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ซึ่งตอนที่เราดื่มอ่ะผมยังจำได้อยู่เลย ตอนที่เราเริ่มดื่มกันนะ พระอาทิตย์ยังสว่างอยู่เลย พอดื่มเสร็จปุ๊บตอนเช้านะ เช้าอีกวันหนึ่งแล้ว เปิดออกมาอ้าว สว่างเหมือนกัน ไม่ทันช่วงกลางคืนเลย เพอดื่มแป๊บเดียวเอาสว่างอีกแล้ว แล้วพอดื่มเสร็จนะเราจะต้องแบบทำลายหลักฐานเรา เราจะต้องไม่ให้รู้ว่าเอ้ยแอลกอฮอล์ที่ดื่มเนี่ยมาจากห้องไหน ไม่งั้นเราจะโดนใบเตือนเราจะโดนปรับ หรือถ้าโดนปรับบ่อยๆเราจะโดนไล่ออกจากหอเว้ย ซึ่งเราก็ต้องเนียนๆกันว่าใส่ถุงดำใส่เรียบร้อย แล้วก็จะต้องเดินไปทิ้ง แล้วก็แยกย้ายกัน ช่วงวันหยุดก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ มันก็จะวนลูปประมาณนี้ทำงานกัน สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามก็จะใช้ชีวิตแบบนี้แหละ ซึ่งสัปดาห์ที่สามเนี่ยผมเริ่มที่จะคุ้นชินกับรูทีนนี้แหละ อ่า กับการทำงานผมก็จะเริ่มแบบว่า เริ่มรู้แล้วว่า เอ้ย วัฒนธรรมที่นี่มันทำงานกันยังไง เขามีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง และคนอื่นเขาเริ่มทำอะไรบ้าง ซึ่งช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วงที่คนเขาหางาน second job กันได้แล้ว ไอเราก่อนจะมาเราก็ตั้งเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งเลย อย่างน้อยแหละ เราขอให้เงินที่เราเหลือไปมากกว่าเงินที่เราจ่ายเพื่อมาโครงการเนี่ย ซึ่งมันก็อยู่ประมาณแสนสามมั้ง ซึ่งพอคำนวณจากงานที่เราทำอยู่ เราจะไม่สามารถเหลือเงินได้เท่ากับค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปจากการทำงานเดียว เพราะฉะนั้นอีกเป้าหมายหนึ่ง ผมจะต้องหางาน second job หรืองานที่สองทำไปด้วย มันถึงจะได้เงิน cover กับค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายเพื่อมาโครงการนี้ แต่ทีนี้อ่ะไอ้เราอ่ะด้วยความที่ภาษาก็ยังไม่ได้แข็งแรง เพิ่งมามาด้วยแบบงงๆสัมภาษณ์ก็เกือบไม่ผ่าน มาที่นี่ก็ทำงานบางครั้งก็พูดกับลูกค้าไม่รู้เรื่อง พูดสื่อสารบางคำกับเพื่อนไม่รู้เรื่องบางประโยคที่มันต้องแบบใช้คำคำศัพท์ที่ไม่ใช่คำศัพท์ทั่วไป เราก็จะแบบว่าโอ้งงแบบว่าเฮ้ย พูดอะไรวะ อธิบายอีกรอบหนึ่งได้ไหม อะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอุปสรรคสำหรับผมนะ ในการทำงานนะไอ้ตารางงานที่ผมทำเนี่ย มันไม่ fix เวลาเว้ย บางทีก็ได้กะตอนกลางวัน บางทีก็ได้กะตอนกลางคืน ซึ่งมันทำให้ผมครับมีอุปสรรคในการที่จะหางานสองได้ยาก เออ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ผมจะไปหางานสองได้ ผมจะต้องพยายามทำไงก็ได้ให้ตารางงานแรกมัน fix เวลาแน่นอน ผมจะได้มีเวลาแน่นอนที่จะไปหางานสองได้ เอ้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้งาน lifeguard เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากตอนแรกอะตอนแรกผมไม่ชอบทำงาน indoor นะ เพราะว่าหนึ่ง indoor มันจะพื้นที่ไม่เยอะแล้วมันจะค่อนข้างวุ่นวาย คนเยอะๆแบบ แล้วก็เด็กเยอะหน่อย เออ เพราะเด็กเขาจะเอามาอยู่ใน indoor เยอะ แล้วมันจะวุ่นวายหน่อย แต่ไอ้ outdoor เนี่ย มันจะพื้นที่มันจะกว้างๆอ่า มันก็จะไม่วุ่นวายเท่า indoor แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นปัญหา หรือสิ่งที่ไม่ชอบแล้วกัน ในการทำงาน outdoor ก็คือแดดมันแรงมากคนทุกคน แดดมันแรงมากที่นั่นนะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีเลยในการทำงานที่นั่นนะเป็นอาวุธคู่ใจเลยก็นั่นก็คือครีมกันแดด แล้วผมจะมีครีมกันแดดที่พกติดตัวตลอดนะ ทุกคนเลยแหละ คนไทยเขาจะมีครีมกันแดดที่พกติดตัว เวลาทำงานไปสักพักหนึ่งปุ๊บเราก็บีบครีมกันแดด บีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตบแล้วก็โปะครีมกันแดดกัน หนาเตอะเลย คือต้องบอกว่าแดดที่นั่นน่ะ ร้อนเหี้ยร้อนมาก ร้อนประมาณประมาณสี่สิบองศา แต่ความร้อนที่นั่นน่ะไม่เหมือนความร้อนที่เมืองไทยนะ ความร้อนที่วิสคอนซินเดลที่อเมริกาเมืองที่ผมอยู่เนี่ย มันจะเป็นร้อนแบบประเทศเขาอ่ะ มันจะเป็นร้อนแห้งๆอ่ะทุกคน มันจะเป็นร้อนแห้งๆ ร้อนเหมือนร้อนทะเลทรายอ่ะ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรามันจะร้อนอบอ้าว มันจะร้อนชื้น ซึ่งมันจะมีเหงื่อออก ถูกต้องไหมอ่า มันจะร้อนแล้วเหงื่อออก แต่อยู่นั่นน่ะ ร้อนแสบเหงื่อไม่ออกนะ ซึ่งมันจะร้อนมาก ก็ต้องแบบโป๊ะครีมกันแดดแบบหนาเติบเลย และไอ้ผมเนี่ยไอ้เป็นประเภทพวกที่รูขุมขนกว้างอยู่แล้ว การที่โป๊ะครีมกันแดดเยอะแบบนั้นน่ะ อุดตันเว้ย อุดตัน แล้วมีสิวขึ้น ทำความสะอาดไม่ดีสิวขึ้นอีก แล้วเราก็แบบ ไม่ได้วะ เดี๋ยวถ่ายรูปลงโซเชียลไม่เท่ เดี๋ยวถ่ายรูปลงโซเชียลไม่เท่ มันก็เริ่มคิดละเฮ้ย ไม่อยากทำงาน outdoor ว่ะอยากไปอยู่ใน indoor ซึ่งไม่ร้อนวุ่นวายหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ไม่ร้อนเว้ยไม่อยากโป๊ะคิงมาแดดแบบนี้ละรู้สึกกับเหนียวเนอะหนะอะไรอย่างงี้ซึ่งงานที่ผมทำตำแหน่ง lifeguard นะมันจะมีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งชื่อย่อว่าตอเต่านะไอ้ตอเต่าเผื่อมันมาดูมันจะเอามาคอมเมนต์เองว่าเอ้ยเผื่อมันรู้ตัว ซึ่งไอ้เพื่อนคนนี้ไอ้ตอเต่าเนี่ย มันจะมีความคิดเหมือนกันกับผมเลยว่า มันไม่อยากทำงาน outdoor เหมือนกันซึ่งแบบว่าทั้งแบบว่าปัญหาก็คือหนึ่งมันทั้งแบบแสบตาอะไรเงี้ยมันจะเป็นคนแพ้แสงด้วยเออ ตาแพ้แสงอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยากทำงาน outdoor แล้วก็ร้อนซึ่งมันก็มีความคิดเหมือนกับผมผมก็ไม่อยากทำงาน outdoor ผมอยากมาทำงาน indoor มันก็เลยการคิดวิธีการยังไงให้ไปทำงานใน indoor กันได้ผมก็รวมผมก็ถามมันเฮ้ยมึงกูไม่อยากทำงาน outdoor ว่ะกูก็เหมือนกันกูไม่อยากทำงาน outdoor ว่ะแล้วทำไงอ่ะอยู่ๆเราจะไปขอไปทำงานแค่ indoor มันจะได้เหรอก็เริ่มคิดแล้วตอนนั้นไอ้เพื่อนคนนี้มันเป็นคนตาแพ้แสงอยู่แล้วมันก็เลยหาผลว่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะไปขอ manager ว่ากูตาแพ้แสง กูทำงาน outdoor ไม่ได้วะกูไม่ค่อยสะดวก ไอ้ผมเนี่ยก็ไม่ได้ตาแพ้แสง แต่ผมใส่แว่นตาเพราะผมสายตาสั้นเออหรือว่ากูจะตาแพ้แสงดีวะ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ ผมก็ลองคิดดูแล้ว ถ้าจะให้ make sense นะการที่เราแบบจะสองคนเข้าไปเคาะห้อง manager แล้วเข้าไปในห้องพร้อมกันแล้วก็ขออนุญาตว่าเฮ้ยพวกเราตาแพ้แสงขอไปทำงานแค่ indoor ได้ไหมมันก็คงดูเป็นอะไรที่มันแบบ เหมือนเด็กหรือยังไงมันดูไม่ make sense นะซึ่งก่อนหน้านะผมรู้แล้วว่าผมจะต้องไปพูดว่าตาผมแพ้แสงเพื่อที่จะไปขอทำงาน indoor แล้วผมอะภาษาก็ไม่ได้แบบว่า รู้มากว่าเอ้ยศัพท์พวกทางการแพทย์หรือศัพท์ทางเทคนิคอะ จะไปบอกว่าตาแพ้แสงอะ มันจะต้องพูดยังไงผมก็เลยได้ไปขอคำปรึกษากับเพื่อนกับพี่ที่เขาเก่งภาษาเยอะกว่าให้เขาเขียนสคริปต์ให้อ่าเขาก็เขียนสคริปต์ให้เฮ้ยไปพูดประมาณนี้ประมาณนี้นะ อ่าผมก็เอาสคริปต์นั่นนะมาท่องจนผมเริ่มท่องแบบว่ามั่นใจนิดนึงและรูปประโยคผมผมก็นั่นแน่กับเพื่อนคนนี้เฮ้ย ครูว่า เราเนี่ยเข้าไปในห้อง manager พร้อมกันไม่ได้เว้ยเดี๋ยวมันจะดูไม่น่าเชื่อถือเอางี้ เดี๋ยวเราไปคนละเวลากันโคตรจะเนียนเลย โคตรจะเนียนเลยจริงๆโคตรจะเนียนเลยในความคิดตอนนั้นนะ ซึ่ง เหตุการณ์วันนั้นก็คือ ไอ้เพื่อนคนนี้ มันได้พักก่อนผมมันได้พักก่อนผมมันเลยเข้าไปขอมันเลยได้มีโอกาสนั้นเนี่ยเข้าไปห้องห้อง manager เพื่อที่จะขอคุยเรื่องนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้คุยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแหละแล้วมันก็เดินออกมาเว้ย ตอนที่มันเดินออกมาจากตอนจุดพักอ่ะต้องกลับไปตำแหน่งจุดงานนะ มันก็เดินผ่านผมผมเห็นหน้ามันไกลๆแล้ว มันยิ้มมาไกลเลย มันก็ยิ้มมาพอมันมาถึงผมปุ๊บมันก็ยิ้มเฮ้ย กูได้แล้ววะ เอาแล้วในใจผมนั้นเอาแล้ว แล้วกูจะได้วะ กูจะได้ไหมวะ ผมรอแล้ว ผมดูเวลาแล้วตอนนั้น ผมรอว่าเอ้ยตอนไหนผมจะได้ไปพัก ผมก็เตรียมเสร็จสรรพผมก็เข้าไปดูเพราะว่ามันจะต้องหาจังหวะพอดีว่าเอ้ย manager อยู่ในห้องพอดีเพราะบางทีก็ไม่ได้อยู่ในห้องเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่ไปคุยได้ง่ายๆ ทีนี้พอถึงเวลาพักผมปุ๊บ ก็ไปส่องแอบส่องดู เฮ้ยอยู่เว้ย manager อยู่ในห้องไอ้ทีนี้เราก็ หายใจลึกๆเตรียมเตรียมน้ำในใจหนึ่งสองสามเตรียมมาแล้วสคริปต์เตรียมมาแล้วเคาะไป ป๊อกป๊อกป๊อก ก็ได้ยินเสียงมาไกล come in แล้วเปิดประตูไป ก็ทักทาย good เออน่าจะ good afternoon เข้าไป เข้าไปปุ๊บ แล้วก็แล้ว manager ก็ถามว่าเฮ้ยมีอะไร แต่มันจะ ต้องบอกบุคลิกของ manager คนนี้ก่อนเขาจะเป็นคนแบบขรึมๆ พูดน้อยๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยไอเราแม่งก็กลัวอยู่แล้วด้วยบุคลิกนะเราแม่งก็กลัวอยู่แล้ว เราก็บอกว่าเอ้ย คือแบบผมจะขอแบบทำงาน indoor ได้ไหมแล้วก็เปิดหัวมาตรงๆเลยนะเพราะเราไม่รู้จะพูดอ้อมยังไงก็เรากลัวแบบว่าเราพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยภาษาไม่ได้แข็งแรงนะแต่ก็ยังห้าวห้าวอยากไปขอข้อต่อรองนั่นนี่อ่ะผมก็เปิดประโยคมาเลยเฮ้ย พอดีว่าผมอ่ะอยากจะขอทำงาน indoor ได้ไหมเพราะว่าผมอ่ะตาแพ้แสง ไอเราก็อาศัยว่าตอนนั้นน่ะเราอ่ะใส่แว่นเออแล้วก็หา เหตุการณ์ที่แบบน่าจะเกี่ยวกับตาเรานี่แหละเป็นเหตุผลทีนี้ manager มันก็ถามว่า ทำไมถามแค่ทำไมนะแต่ แต่ด้วยบุคลิกของเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆอ่ะ ทำไม ไอเราก็แบบ เริ่มแบบมีความแบบประหม่าแล้วนิดนึงอ่ะเราก็หาเหตุผลว่าเอ้ยตาแพ้แสงนั่นเนี่ยมันจะคงไม่ดีถ้าเราแบบว่าไปอยู่แล้วตาแพ้แสงอ่ะและทำงาน outdoor การที่เราแบบจะต้องดูแลความปลอดภัยของคนที่อยู่ outdoor มันอาจจะแบบว่าเอ้ยทำให้เราแบบว่าดูไม่ได้ไม่ทั่วถึงเพราะว่าเราตาแพ้แสงอะไรเงี้ยเราโฟกัสเรามองไม่เห็นไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนเพราะฉะนั้นเราขอทำงาน indoor ได้ไหมมันจะทำให้แบบว่า เอ้ยเราทำงานได้เต็มที่มากกว่าเนี่ย ฉลาดพูดนะกำลังคิดว่าตัวเองฉลาดพูดนะ หาเอาเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าความปลอดภัยในตัวงานอะไรเงี้ย มาขอ เราก็หาเหตุผลสารพัดเนี่ยอย่างอะไรนี่แหละแต่สุดท้ายอ่ะแกก็ไม่ได้พูดอะไรมากเลยด้วยบุคลิกของ manager คนนี้ ผมจำประโยคแล้วมันจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนว่าเอ้ย แล้วยังไงอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับฉันนี่มันนั่นเป็นปัญหาของคุณนี่อะไรเงี้ย เออคือตอนนั้นอ่ะผมขอที่จะทำงาน indoor แล้วขอ fix เวลาด้วยเพื่อผมจะได้มีเวลาไปหางานพาร์ทไทม์เอ๊ะ ได้คืบจะเอาศอก ตอนนั้นน่ะ เขาน่าจะมีประสบการณ์เยอะแหละ ก็จะมีคนมาขอแนวนี้เยอะ ก็น่าจะจับทางได้แหละ มันก็พูด เขาพูดออกมาเลย เฮ้ย นั่นไม่ใช่แบบ แล้วแล้วไงอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนี่ นั่นคือปัญหาของคุณไหมอะไรประมาณนี้แบบ it's up to you อะไรประมาณเนี้ยพูดแบบเด็ดขาดมากเลยนะ ไอ้เราก็แบบเอาแล้วเอาแล้วไงกูจะไปไปไหนต่ออย่างงี้ เหมือนตอนนั้นผมไม่รู้จะไปไงต่อเขาปุ๊บตัดประโยคไปแล้วก็ ขอออกมาจากห้องแล้วก็ออกมาแบบ อีออกมา <laughs> ตอนนั้นก็จะมีเพื่อนเราอะรอลุ้นอยู่แล้ว ออกมาหน้าห้องปุ๊บเจอเพื่อน แม่งไม่ได้วะ แม่งไม่ได้วะ ไอ้เพื่อนเราก็อ้าวแล้วทำไมแล้วทำไมกูได้วะไอ้เพื่อนคนนั้นน่ะมันก็เริ่มมีกังวลแล้วเพราะมันก็ใช้เหตุผลคล้ายๆกันแต่มันได้ไง เออแต่มันได้มันได้แล้วแต่เขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรอดูตารางอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวจะปรับให้แต่ของผมเนี่ย ไปในวันเดียวกันเลยใจร้อนไงเห็นเพื่อนได้เราอยากได้บ้างแล้วก็ไปแต่แม่งออกมาแล้วไม่ได้สรุป ตารางงานอาทิตย์ต่อไปมาปุ๊บ ได้ไปอยู่ indoor จริง ได้ไปอยู่ indoor จริงนะแต่โดนลดชั่วโมงงานทุกคน What the fuck โดนลดชั่วโมงงานอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือโดนลดชั่วโมงงานไปอ่ะ ค่าแรงที่เนี่ยจะจ่ายตามชั่วโมงที่ทำงานเพราะฉะนั้นค่าแรงของผมอ่ะรายได้ของผมก็จะลดน้อยลงด้วย แล้วทีนี้งานสองก็ยังหาไม่ได้ หนักกว่าเดิมอีกหนำซ้ำไม่พอนะ มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะประมาณช่วงสัปดาห์ที่สองหรือสัปดาห์ที่สามนี่แหละหลังจากที่ผมไปขอ manager คนนี้แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ วันนั้นน่ะผมจะต้องไปลงน้ำอ่ะผมจะต้องไปทำงานอ่ะแต่ผมลืมเอาโทรศัพท์ของผมอ่ะออกจากเสื้อแจ็คเก็ตของผมผมลืมเอาโทรศัพท์ออกแล้ววันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะผมจะไปลงน้ำทั้งทั้งที่โทรศัพท์ผมยังอยู่ในแจ็คเก็ต เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะโทรศัพท์ผมแม่งพังเว้ย เงินเดือนก็ยังไม่ออกโทรศัพท์ก็พังโคตรซวยเลยแถมยังโดนลดชั่วโมงงานอีก ตอนนั้นแบบคิดในใจเน็ตเอ้ย เป็นไงอ่ะ ซ่าดีนักเอาไงล่ะทีนี้ ตอนนั้นผมก็เลยคิดในใจว่าไหนๆมาถึงนี้แหละต้องสู้เว้ยต้องเอาต่อดิ ตอนนั้นผมก็คิดในใจว่าเอ้ย อยู่ช้าไม่ได้แล้ว ผมจะต้องรีบหางานสองโดยเร็วที่สุดงานก็โดนลดชั่วโมงงานโทรศัพท์ก็ดันมาตกน้ำพังอีกเงินเดือนก็ยังไม่ออกอีกผมแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงเดี๋ยวมาต่อกันใน อี พี สามนะครับกับ อี พี สามที่เป็น อี พี เกี่ยวกับการเอาตัวรอดจริงๆและเอ่อทั้งการเอาตัวรอดจากงานหนึ่งการหางานสองและการหาและการอยู่โดยที่ไม่มีโทรศัพท์ใช้ แล้วมาต่อกันใน อี พี สามครับว่าเป็นยังไงสำหรับใครที่ชอบคลิปและคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะครับเจอกันครับกับช่อง Supernet ครับ